ตามลายเลยต้อง
เราจะกลับยังไงอ่ะ
ไป เซบงลาย ต้อง
โอ๊ย
ใจร้อนไป
ไม่ต้อง เจอแล้วกระจก
นี่ฮะคือธรรมชาติของลาวใต้ครับ และนี่ก็คือน้ำตกเซบองไลครับ มหาน้ำตกแห่งลาวใต้ครับทุกคนสวยจริงๆอินดี้ไปเที่ยว สวย
สวัสดีครับ INDY PAI TIEW ครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับการเดินทางมาตะลุยลาวใต้กันแบบ 6 วัน 5 คืนของพวกเรานะครับ หลังจากการที่เรานะครับเดินทางมาจากการเดินป่าที่ราบสูงโบลเว่นนะครับ คืนนี้เราก็จะมาพักกันที่เมือง ปากซองนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปกันต่อที่น้ำตกแซป่องไลนะครับ ไปติดตามชมกันนะครับ EP ที่ 3
เอาละครับทุกคน สำหรับวันนี้ครับ การเดินทางกลับมาจาก โบโรเวนนะครับผมเราก็จะมาพักกันที่เมืองปากซองนะครับและที่พักของเราในคืนนี้ก็คือเป็น
โรงแรมหวานใจนะครับคืนละ 180,000 กีบนะครับผม เราจะพักกันที่นี่ก่อนนะครับเพราะพรุ่งนี้เราจะเดินทางต่อไปที่ น้ำตกไซบองไลกันนะครับผมยังไงไปติดตามกันดูครับว่านะฮะสำหรับวันที่ 4 ของการอยู่ในลาวของเราจะเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผม ห้องเป็นยังไงฮะที่นี่ครับ ที่พักหวานใจครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับพรุ่งนี้ครับผมไซบองไลอินดี้ไปเที่ยวสวัสดีครับ มีอะไรไหม200 กว่าบาทเหรอ6 2ถูก300 กว่าแอร์เบลเลอร์เลย สวัสดีครับ เช้าวันที่ 4 ครับกับการอยู่ที่สปป.ลาวครับวันนี้ เราจะเดินทางไปที่น้ำตกเซบองไลนะครับผม อาจจะต้องใช้เวลาในการเดินทางพอสมควรนะครับที่เซบองไล จะใช้ระยะทางในการเดินทางประมาณสัก50 กิโลเมตรนะครับจากที่พักของเรานะครับก็คือ โรงแรมหวานใจที่เราพักเมื่อคืนนะครับผมและในคืนนี้ก็อาจจะต้องกลับมานอนที่นี่อีกนะครับเพราะว่าการเดินทางไปที่น้ำตกเซบองไลนั้นค่อนข้างที่จะ ลำบากพอสมควรนะครับ อ่ะยังไงไปติดตามชมกันครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วครับผม ไปทุกคนเซบองไลครับเดินทางครับผม ไปอีกไกลทุกคนไป ถ่ายเอาวิว เดินทางได้มาประมาณ20 กิโลครับเดี๋ยวเรา แวะพักกันก่อน นะครับเห็น เพิงชาวบ้านเนาะ ไม่มีใครอยู่นะครับขออนุญาต นั่งแป๊บหนึ่ง พักตูดนิดนึงครับเจ็บตูดมาก เฮ้ยตรงนู้นคือน้ำตกปะวะ
เออน้ำตก ผมจอดรอตรงนี้เพราะผมเห็นน้ำตกนี่แหละ
เนี่ยน้ำตก มองไกลๆเจอน้ำตก ถ้าทางจะสวยเหมือนกันนั่นน่ะต้อง
โอ้แต่น่าจะไปยากกว่าเมื่อกี้
ยากแต่ว่าน่าจะเดินป่าแหละเข้าไป
มันน่าจะไปได้อยู่นะนั่นมันมีบ้านคนมันมีไร่
พี่ว่าต้องเดินป่าเข้าไปแหละ โอเคครับ พักกันแป๊บนึงครับเดี๋ยวเดินทางต่อ ไปทุกคนเดินทางกันต่อครับ มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับผม เราแรงอีกเหลืออีก20 กว่ากิโลครับไปกันต่อทุกคนไปเซบงไรครับกับอินดี้ไปเที่ยวไป ก็สัตว์ไปทางเรา ถ่ายรูปเหรอ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ถ่าย มาถึงจุดนี้ครับเราพักถ่ายรูปกันนะครับ มีลำธารสวยงามนะครับตรงนี้ นี่ทุกคน ลำธารสวยงามนะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ นี่ เป็นระยะประมาณสัก30 กิโลครับ มีชาวบ้านหาปลา ปลาหลายบ่ หลายอยู่บ่ โอ้ นี่พี่เขาหาปลานะทุกคนนะ นี่ ได้ปลาเยอะนะพี่เขาบอกโอเคฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับเหลืออีกประมาณ20 กิโลได้ครับทุกคน กับการเดินทางไปที่น้ำตกแซบองไลครับไปยินดีไปเที่ยวครับเดินทางกันต่อ
เซมองไล่ไปทางพี่บ่
เหลือกี่กิโลนะ
ไปอีก2 กิโลแล้ว
2 กิโล รถกลับ
เมฆสวยมากเนาะ
เนาะ ถามทางครับ แต่ว่าทางนั้นเราไปถูกละ แวะกินน้ำกันก่อนครับหลง
แสดงว่าไปทางนั้นมาถูกละ
มันไม่มีป้ายเนาะมันก็ หายากหน่อย เดี๋ยวเราพักกินน้ำมันแป๊บนึงครับทุกคน ถามทางแล้วเราค่อยไปต่อนะฮะโอเคครับ ไปดีเซบองไลไปทางไหนครับ ตรงไปอีกบ่
เขานี่นี่ เขาใต้มือนี่
อ๋อตรงไปในใต้มือโอ้ครับผมใจหลาย
นี่
โอเคครับครับ ซ้ายต้องซ้าย นักเลี้ยวถ่ายตอนนี้ เราต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับทุกคนผ่านร้านค้าเมื่อสักครู่มานะครับเราเลี้ยวซ้าย ไป
เซบองไลจากปากชาวบ้านนะครับผม จะเป็นอย่างไรทุกคนเดินทางต่อไปครับโอเคฮะ อีก5 กิโลเมตร ตรงนี้ครับเมื่อกี้ถามร้านค้าเขาบอกว่ามี3แยกแล้วไม่ต้องเลี้ยวให้ตรงนะอ่ะโอเคเราจะลองตรงดูครับทุกคน อ่ะไปกันต่อฮะไปตรง เป็นก็เดินลงครับ ตรงไปครับทุกคน เซบองไลไม่มีป้ายนะทุกคนนะ แล้ว Google Map ก็มาไม่ตรงนะทุกคนนะ เราต้องใช้วิธีถามชาวบ้านนะครับแล้วก็ชาวบ้านหายากครับทุกคน เพราะตรงนี้มันจะเป็นไร่มันนะครับ
ไม่รู้ใครมาปักไว้ก่อนเนาะ
ไปต่อทุกคนข้ามคลองตรงนี้ไปครับน่าจะอีกสัก2 กิโลไป ใช่ปะ
อืม
น่าจะอ้อมไปทางนี้
ไปเลย
ทุกคนเราเจอทางไปเซบองไลแล้วครับ จากการบอกเล่าของชาวบ้านนะโอเคครับไปกันต่อฮะกับอินดี้ไปเที่ยวครับ ในที่สุดเราก็มาได้ครับเราหาเจอแล้ว แต่ทางต่อจากนี้ไปไม่รู้ยังไงนะฮะอีกประมาณสัก2 กิโล
อุ้ย ทางลำบากมาก
ทางเละอีกแล้วทุกคน ไปทางไหนต้อง
ต้องไปตรงกลาง
ไปเรียนนี้เนาะ
ลุยน้ำไปเลยลุยไปเลย ติดเหรอ
ต้อง
ต้องดึงก่อนนะ ให้ไม่ให้ต้องดึงช่วยก่อนต้องดึงออกก่อน
เอา ไปหน้าหรือถอยหลังก่อน
ถอยหลังดึง
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนึ่งสอง โอเค พอ จะไปทางนี้มันติดหินนี่ไปยังไงวะ
ค่อยไป พี่ตรงไปเลยได้ไหม
ฮะ
ตรงไปเลยได้ไหม
ตรงจุดเลยบอก
เออ
นี่ต้องมันติดตรงนี้ต้อง ติดหินนี่
เดี๋ยวผมยกเดี๋ยวผมยก
ก็จะเสียป่ะ
เดี๋ยว อ่านประคองไว้
แล้วก็มาช่วยคันของต้องทีเนี้ย <laughs>
แต่พระ
ลำบากลำบนนะเอาตาต้องแล้วทีเนี้ย
ต้องรอพี่ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว ไปไล่ไปไล่ ต้องเดี๋ยว กลัวเองเจ็บเท้า
เออ ลายเดียวกันเลยพี่ ไปตรงนี้ก็ได้มั้งพี่
เนี่ยมานี่
ไม่ได้ผมหันรถไม่ได้
เหรอ
ใช่เพราะมันไม่ได้นี้ไง
เพราะว่ารถผมไม่ได้เอียงพี่
เอาตรงนี้ตรงนี้ มาพี่ขาไม่มา
เออให้พลขับต้องเดี๋ยวแกเจ็บเท้า
เองครึ่งเท้าไม่ดี
เออ
ใจเย็นใจเย็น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  แรง โอ้ย
<laughs>
ผมจะ
ตรงนั้นก็ลึกอยู่เนาะ
ใช่
ไปไม่ไปกว่าพี่
ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราเอาจบ
เราจะกลับยังไงอะ
ไป เสมงไร เฮ้ยเสมงไรเฮ้ย ไป
เราก็ไปตามเขา
ไอ้ต้อง
โอ้ย
โอ้ย ใจร้อนไป
ที่รักมาทางนี้พล พลมาทางนี้นี่ พลมาทางนี้เหยียบอันนี้ขึ้นมา
ไม่เป็นไรรถไม่ได้เสียอะไรหรอก
ไม่เอาเหยียบอันนี้ขึ้นมาเหยียบอันนี้ขึ้นมา
นั่นแหละนั่นแหละแค่เอาเศษไม้ออก
ที่รักเหยียบมาเลย ฮะ รัก ถ้าลุยก็ลึกอ่ะ แต่ว่ากลัวน้ำเข้าหัวเทียนไง
ไม่ไต่ไปอย่างนี้แหละไต่ได้ สไลด์ไป
หายเจ็บขาเลย
เจ็บขา
สไลด์ไปเจ็บขาไหม
หายเจ็บเลย หายเจ็บเลย
ตาย
เหรอ
มันพลิกเข้าล็อกไง
เดินได้ไหมนี่
เดี๋ยวได้หายเจ็บเลยก็บอกว่าหายเจ็บ
เดี๋ยวพี่ขับไปให้ สไลด์ไปได้อยู่เนี่ย สไลด์ไปอย่างเงี้ย
มันอยู่ในนี้แหละ
อยู่ในนี้เมื่อกี้
เอาตีนเกี่ยๆดิ
เห็นอยู่เมื่อกี้ น้ำมันดำไง
ได้ปะ
ไป เสียดาย อัดไม่ทัน ไม่งั้นสุดยอดเลย
ล้มแบบอันนี้มาก
เทกระจาด
เนถือพี่แต่พี่ไปหากระจกช่วยก่อน
แต่นี้มันนุ่มไงมันนุ่มมันดินลื่น
มันจะอยู่ตรงอันนี้หรือเปล่า
โอ้ยมันกบ
เอาอันเดี๋ยวเอาตีนเคี้ยๆที่ไม่เห็นอยู่หรือ
นี่มันอยู่นี่แต่เมื่อกี้เห็นอยู่
มันลอยเตี๋ย
มันลอยอยู่ บางหันนะมันจมแล้ว
แค่แมมเถอะ
โอ้มือเด้อมือเด้อ
โอ้ยที่รักมันลื่นนะ เจอไหมต้อง เจอแล้วกระจก
ลม
โอ้โอ้โอ้ แล้วพี่รักอย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึง ขอเอาอันนี้ลงก่อนได้ไหม กลัวของเขาแตกก็เสียตังค์อีก อ่ะ
ลึกไหมเนี่ย
ให้เบนเยี่ยมให้ก่อนไหมล่ะ
ย่ำไม่ลึก ถ้าไม่ลึกก็สไลด์ไปเลย ไม่ลึกใช่ไหม
ก็ลึกอยู่นะ
เนี่ยได้นะ
ได้เยอะ
ไป
ได้เยอะ
ย่ำออก ตามลายเลยต้อง ลงเลยลงเลยนั่นแหละ
เออไปทางนี้
มีหนามป่ะเนี่ย
เข้าป่าคักๆไม่ใช่น้ำไปเลย
แล้วหนามไหม
ดูรองเท้า เพื่อน้ำตกเซบองไล ดูรองเท้า ยักลงก่อนนะ
ลงหนัก
เต็บตรงไปแม่นบอกค่ะ ตรงขึ้นไปเหรอ โอ้ยมายากเนาะ
ใจลายเด้อ
เออมายากแห้ง <laughs>
นี่แหละครับน้ำตกเซบองไลครับ
เอาให้รักลงก่อนไหม
ไม่ต้องลง หายไปเลย
วู้ใกล้ถึงแล้ว มายากลำบากเหลือเกินเดินทางกี่ชั่วโมงเนี่ย4 ชั่วโมงอ่ะ
เอาผมบอกให้มาแต่เช้าไง
เออ
นี่ทุกคน ใช้มองไรครับ มหาน้ำตกแห่งลาวใต้ครับทุกคน โอ้ยถึงแล้วทุกคนเอ้ย ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เซบองไล โคตรโหด โคตรโหด
มายากมาก ถึงแล้ว
คนถึงแล้วครับ เซบองไล ถึงแล้ว ในที่สุดครับโอ้โห เดินทางประมาณ 4 ชั่วโมงกว่า ในที่สุดครับ ข้างหลังเราคือน้ำตกเซบองไลครับทุกคน มหาน้ำตกแห่งลาวใต้ครับ นี่ทุกคนเห็นไหม มันมาอย่างสึนามิเลย มันเหมือนสึนามิเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสำรวจใกล้ๆนะครับทุกคนโอเค สุดยอดครับ
ตาดแซป่องไล ตั้งอยู่แขวงอัตตปือ ห่างจากตัวเมืองอัตตปือ ประมาณ 60 กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองปากเซ 120 กิโลเมตร เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่สวยงามแบบอลังการที่อยู่ท่ามกลางป่าลึก และตั้งอยู่บนลำน้ำวังเงา เซปองไลเกิดจากการยุบตัวของแผ่นดิน ทำให้กลายเป็นน้ำตกลักษณะคล้ายกับกำแพงม่านน้ำขนาดกว้างใหญ่ ที่นี่จึงมีความสวยงามเกินคำบรรยายครับ
คนไป นี่ครับทุกคน เซบองไลครับไป เซบองไล สุดยอด มหาน้ำตกแห่งลาวใต้ครับทุกคน สวย สวยมากทุกคน เนี่ยฮะ สวยจริงๆ เซบองไล โอ้โห ความยิ่งใหญ่ของเขา ต้องบอกว่าสุดยอดนะฮะ มหาน้ำตกแห่งลาวใต้ สวยมากทุกคน เซบองไล วู้ อินดี้ไปเที่ยววู้ สวย นี่ครับสุดยอดน้ำตกครับมหาน้ำตกแห่ง ลาวใต้ครับเซบองไล วู้ สวยมาก วู้ เย้ นี่ครับความสวยงามของเขาครับทุกคนสวยจริงๆ นี่ครับ สวยมาก น้ำตกเซบองไลทุกคน INDY PAI TIEW เย้ เนี่ยทุกคน สวยมาก เซบองไล โอ้ยสุดยอด INDY PAI TIEW เย้ สวยมากครับทุกคนนี่ฮะคือธรรมชาติของลาวใต้ครับและนี่ก็คือน้ำตกเซบองไลครับ มหาน้ำตกแห่งลาวใต้ครับทุกคนสวยจริงๆโอ้โหสุดยอดมากครับ EP นี้ครับกับการมาเที่ยวล่าน้ำตกของลาวใต้นะครับวันนี้เข้าสู่วันที่ 4 ของเรานะครับผมและวันนี้เราอยู่ที่เซบองไลนี่ครับความสวยงามของเขาครับทุกคนสวยจริงๆ นี่ครับ สวยมาก
และทั้งหมดนี้ก็คือความสวยงามความอลังการของ ตาดแซปองไลแห่งลาวใต้ และธรรมชาติก็ยังสร้างความสุขให้เราได้เสมอ ความสวยงามของตาดแซปองไลที่อยู่ตรงหน้า มันเป็นความสวยงามที่เกินคำบรรยายนะครับ หลังจากนี้ครับ เราก็จะเดินทางกลับไปยังเมืองปากซองนะครับ และก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ กับการที่จะเดินทางกลับไปยังที่พักของเราในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามดู EP ถัดไปนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็น EP ฉบับเต็มแล้วนะครับ กับการมาตะลุยลาวใต้ของเรานะครับ กับทริป 6 วัน 5 คืน ตะลุยลาวใต้ ยังไงก็ ไปติดตามชมฉบับเต็มของเราด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ น้ำตกตาดแซป่องไล INDY PAI TIEW ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ